I am Freya, the guardian angel of Northern Vale! You have slain an enemy! Killing spree! Legendary!
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง CutA กับเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเฟรย่านะครับผม ตัวนี้คือตัวที่ผมชอบเลยนะครับ ชอบเล่นเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้เอาลง rank เท่าไหร่ เพราะว่ามันอ่าตัวมันไล่ฆ่าคนอื่นยากไปหน่อยนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันปรับมาใหม่นะครับผม patch นี้คือมันปรับ skill หนึ่งกับ skill สองมา เขาบอกว่า skill หนึ่งจะช่วยให้เฟรย่าโดดข้ามสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็ skill สองสามารถไล่ฆ่าคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่เขาพูดนั้นมันจริงหรือเปล่านะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมไปอธิบายส่วนที่มันเพิ่มมาในตัวเกมเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็มาดูกันเลยว่าผมจะเล่นโหดหรือเปล่า หรือว่าจะด้อยค่าตัวละครตัวนี้นะฮะ <laughs> ทีมเรานี่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับสำหรับการ draft ตัวมาในครั้งนี้มี tank มี mage มี carry มี fighter โอ้โหครบเลย ถ้าแพ้ไม่รู้จะว่าไงนะฮะตอนนี้ค่อนข้างที่จะ draft ตัวมาดีกันเลยทีเดียวนะครับผมไป
Welcome to Mobile Legends!
โอเคเราก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรองเท้าเกราะนะครับสำหรับตัวเฟย่าแล้วก็เอาพรเป็น slow motion ไปนะครับสีฟ้านะเราก็อัพ skill สองเลยครับ เตรียมกระแทกหน้า creep ไปครับ skill สองปกติอ่าเราจะใช้ได้แค่สามครั้งแล้วก็มันจะหมด cooldown ไปนะครับ มันก็จะนับ cooldown เลยแต่อันนี้เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ การปรับใหม่ขอแค่มีลูกแก้วพลังงานใต้หลอดเลือดนะครับ แล้วใช้ทีหนึ่งนี่คือจะหมดไปทีละสองอันเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ถ้าอยากใช้เรื่อยๆก็ต้องตีเก็บ stack ไปครับ เก็บ creep เก็บตี creep ตีคนตีป้อมได้หมดเลยนะครับผม เนี่ย ตีไปครับ ตีหนึ่งทีก็จะได้มาหนึ่งลูกนะฮะ กระแทกหน้าโชว์ไปครับตรงนี้ข่มขวัญ <laughs> บุกป่าฝ่าดงเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ขโมย creep หน่อย ขอจิ้งเหลนในตัวหนึ่งป่ะ เรื่อยๆครับ cooldown skill สองค่อนข้างนานนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลี้ยง skill ไปให้มันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้มันได้ อย่าให้มันได้นับ cooldown นะครับ แล้วเราจะโกงมากๆ <laughs> นี่ฮะ ใช้ได้รัวๆครับ ขอแค่เก็บลูกแก้วพลังงานแค่นั้นเลย มา ฟาร์มต่อเนื่องครับ เฟย่า patch นี้ผมไม่แนะนำว่าให้เอาไปอ่ายืนเลน อี เอ็กซ์ พี นะครับ มัน มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะมาป่านี่น่าจะรีด damage ได้สูงกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ตีตลอดเวลาครับ แล้วเราก็จะได้เก็บลูกแก้วแบบเรื่อยๆนะครับ skill สองก็ไม่ต้อง cooldown เลย เอาจริง มาได้ ultimate มาแล้วครับ เนี่ยดูดิ ตีเรื่อยๆครับ พอจะหมดเราก็ใช้ พอจะหมดเราจะใช้ เนี่ยจังหวะเดินแบบเนี้ย พอมันจะหมดเราก็ใช้ พอ stack ไม่พอเราก็เก็บ creep ตีกระทืบไปครับ ultimate อืม เนี่ย ถ้า ถ้าเป็น patch เดิมนี้เราหมด skill ไปแล้วนะ แต่อันนี้ได้อยู่ครับ เป็นไง มาเก็บ creep ต่อครับ เราไม่มี อยากไปตีเต่าแต่ไม่มีไอ้ตัวผ่าหัว <laughs> เก็บ creep ไปก่อนครับ แล้วเขาได้เต่าไปแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บตัวอื่น <laughs> ต้นเกมเมื่อกี้เราใช้มันไปกับคนแล้วครับ โควต้า หมดโควต้าไปแล้ว กระแทกหน้า เฮ้ย โอ้โห พุ่งผ่านหินได้เลย ดูดิ ตั้งแต่ผมพูด พูดตั้งแต่ตอนที่อยู่เลนล่างนี่ผมยังไม่ได้ cooldown skill สองเลยนะฮะ <laughs> เลี้ยง skill จนมาถึงตอนนี้ เฮ้ย เพื่อนเรามีประเด็นครับ เก็บ stack แล้วพุ่งกระแทกเข้าเลน จังหวะนี้ว่าวทั้งหมดเลยสอง skill <laughs> ยังไงครับ กระแทกมา เอาไหมล่ะ trade เหรอ trade ก็ได้ดีครับ แบบนี้ อื้อหือ นี่มันเฟย่านะ มา trade ตัวตัวนี่ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ <laughs> ยิ่งเป็นเฟย่าที่ปรับมาใหม่ด้วยครับ อื้อหือ skill สองแทบจะแบบ infinity อ้าว เพื่อนมา เพื่อนมาแล้วเข้าไหมจังหวะเนี้ย ใจใจใจกล้าหน่อยครับ เอาดี เอาดี ให้ก่อน ให้ก่อน สองลุมเหรอ นี่มันสองลุม หรือว่าหนึ่งลุมสอง สองลุมหนึ่งหรือหนึ่งลุมสอง กระแทกหน้าไปไม่ต้องกลัวป้อมแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับ อืม skill cooldown อะมาแล้ว โอ้โห วืดวืด <laughs> จุกเก่ง จุกเก่ง ปล่อยไปก่อนครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันของคุณ แล้วก็เลือดปิ่มหลอดเหลือแค่นี้ครับ ตี creep แล้วกลับบ้านดีกว่า โอเค ฝากเลนด้วยนะฮะ เพื่อนๆทุกคน กลับบ้านแล้วครับ เติมเลือดเติม mana <laughs> เฮ้ย เราไม่มี mana นี่หว่า โอเค เติมแค่เลือดพอ จบ มา เราไปฟาร์ม buff แดงต่อครับผม อืม แล้วเพื่อนเรา เพื่อนเราเหมือนจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่หลุด เดินละ เดินละ <laughs> ช่วยเพื่อนด้วยครับ ช่วยเพื่อนด้วยครับ อืม อ่ะ ตีเรื่อยๆ ไปต่อครับ บอกเลย skill สองนี้ใช้ได้ยันจบเกมครับ <laughs> ถ้ามี creep ดีๆนะแบบ ถ้าเพื่อนไม่แย่งเราเลยนะ เราแบบ เดินบนลงล่าง เดินบนลงล่างนี่ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ โห แล้วเพื่อนเรามีประเด็นครับ ด้านบน ต้องไปช่วยหน่อยละ รอด้วย รอด้วย โอ้โห กระทืบไปได้มาหนึ่งตัวครับ กระทืบสอง อื้อหือ stun ว่ะ มา ตาม ตาม โอ้โห ข้อเสียเฟย่าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม คือมันตามตัวพวกนี้ไม่ได้ครับ ถ้าคือเขาวิ่งหนีก็คือเขาหนีไปได้ง่ายๆเลยนะฮะ เราตามเขาไม่ค่อยได้นะ ultimate เรามันก็แค่แบบ มันแค่แบบรวบมาไว้ตรงมาไว้ตรงกลาง เอ้ยไม่ใช่ ultimate ดีวะ ไอ้ skill หนึ่งเราครับ มันก็แค่รวบศัตรูมาไว้ตรงกลางนะ มันไม่ได้ stun นะ แล้ว skill สองก็ต้องใช้สามทีกว่าจะ stun โอ้โห แล้วเราไม่มี skill อะไรเลยครับ จะไปรัดเขาได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ด้วย โอ้โห แล้วคือเขาวิ่งออกให้แทงเข้าไงประเด็นอะ แล้วเราจะไปรอดเหรอครับ อืม คำนวณพลาดไปหน่อยครับ skill ไม่มีเลยเมื่อกี้ หมดทั้ง ulti หมดทั้งตัวผ่าหัวครับ <laughs> ลัดเต่า fail ครับ mission fail จังหวะนี้ ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ว่าเขาได้เต่าสองตัวแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ว่าจะให้เขาแค่ตัวเดียว แล้วก็เราก็เก็บรัวๆเลยฮะ ไม่ใช่แล้วจังหวีนับ มา เฮ้ย โดนหอกเต็มหลังเลยครับเมื่อกี้ แล้วเดินช้ามาก โอ้โห ปกติก็เดินช้าอยู่แล้ว ซูมก่อนครับ เผื่อมีคนแหลมมาตรงนี้ ยังไง เดินมาอีก เดินมาอีก เฮ้ย เขาเดิน ไม่มาวะ เอ้า โอ้โห มัวแต่ซุ่ม เพื่อนโดนครับ เพื่อนโดน <laughs> ultimate ช่วยเพื่อนไปแต่ไม่ทัน โอ้โห โอ้ แล้วดูดิ มันเดินช้ามากครับท่านผู้ชม ถ้าปรับใหม่นี่ผมอยากให้ปรับ อ่า ultimate นะ อยากให้แบบตีแล้ว slow ศัตรูแบบหนักๆเลยอะ <laughs> มันจะได้เติมเติมง่ายๆนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ มันจะได้ตามง่ายๆ อุ้ย อื้อหือ แล้วเลือดหมดตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เอ็ม เอ็ม เขาเกิดสุดๆครับ เมื่อกี้ได้ triple kill ไป ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ แล้วเหมือนจะมี fight ตรงเต่าครับ โอ้โห ป่าเขากับเก็บเต่ารัวๆเลยนะ ultimate แล้วพุ่งเข้าไป จงหวีนับ ยังไงครับ เอ็ม เอ็ม ก่อนไหม อืม โดนผลัก โดนผลัก เป็นไรชอบผลัก หืม นี่ไง กระทืบ เอาคาคุระ ว้าปิดที่หรือเปล่าเพื่อน เมื่อกี้รอดนะ เมื่อกี้รอด แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ปล่อยให้รอด ป้อมไม่สามารถคุ้มกลาหัวได้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วเลือดเหลือแค่นี้ เทรดไปดิครับ นี่ไง <laughs> ได้ triple kill มาครับ โอ้โห มา trade ตัวตัวกับเฟย่าบอกเลยว่าเลือดแค่นี้ เหลือเฟือ บอกเลยเหลือเฟือ <laughs> เราใช้ skill สองเราก็ได้โล่มาเพียบแล้วครับ อย่างกับอมตะบอกเลย ยิง skill สองใช้ได้รัวๆแบบนี้นะ โอ้โห อย่างโกงถ้าหนึ่งหนึ่งอะ ถ้ามีคนสู้ด้วยนะ แบบโกง แต่ถ้ามีคนเห็นเราแล้ววิ่งหนีนะ อีกเรื่อง <laughs> อันนั้นคือเราตามไม่ได้เลยนะ อืม ด้านล่างเพื่อนโดนฮะ แต่ด้านบนเรามีหนึ่งตัวที่อยู่ตรงนี้รอเราพิพากษา <laughs> แต่มันวิ่งเร็วดิ ตัวนี้ไม่อยากเล่นด้วยเลย <laughs> แล้วเป็นแทงด้วยไงประเด็นอะ มาดันก่อนดันก่อน เอ้า เอ็ม เอ็ม เราวิ่งไปไหนเนี่ย อ่ะตีป้อมก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนเราตาย เข้าเลยฮะ จังหวีนะครับ นี่ไง ตี ตี skill หนึ่ง โอ้โดนผลัก เดี๋ยวเก็บ stack ก่อนครับ เดี๋ยว skill สองรี <laughs> เก็บ stack ครับ จิ้มน้ำจุ่มแล้วจุ่มน้ำจิ้ม กระทืบ ได้มาหนึ่งตัว อืม โอเค ยังได้อยู่ครับ skill สองเราเลี้ยงเรื่อยๆ เลี้ยงเรื่อยๆ ใช้ได้ตลอดเว อืม ตี creep ครับ เก็บให้หมด <laughs> แล้วป่าเขาคือไปอยู่อะไรตรงนั้นนะครับ ดักจังหวะนี้ โอ้โห ติดคือ อ้าว ติดคือสองรอบ <laughs> จบแล้ว โอ้ จบเลยฮะ จังหวะนี้ pro player อืม กระทืบ แล้วเขากลับมาทำไมเลือดเต็มวะเนี่ย ตัวอะไรไม่เคยเจอด้วย อืม แล้วเราจะรอดเหรอ เลือดเหลือแค่นี้ <laughs> คือตัวพิวๆนี่ไม่ได้เลยฮะ เฟย่า ตายอย่างเดียวฮะ แล้วผมเล่นลกๆด้วยนะ วันเนี้ย เล่นลกๆแบบว่าไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ ตัดสินใจแบบไม่เด็ดขาดนะฮะ จะเอาตัวนู้นหรือเปล่า จะเอาตัวนี้หรือเปล่านี่ โอ้โห เฮ้ย แต่ตัวนี้ได้ว่ะ เข้ามาเหยียบไปสามตัว อันติเมตมา แต่ไปตีตัวไหนก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ <laughs> เอ้า ตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน โอเค ได้อยู่ หืม ตัวต่อไปคาคุระ เอ้า แทงมาจังหวะนี้ เทรดกับแทงก่อน เรียบร้อย โอ้โห จะมาเทรดเรา เห็นเลือดเล็กๆ น้อยๆนี่ บอกเลยว่า อมตะ <laughs> อ๋อ แล้วศัตรูได้หลอดไปด้วยครับเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ได้สังเกตด้วย มา ผมว่าผมกดผ่าหัวใส่คนหรือว่าใส่หลอดมาเมื่อกี้ จำไม่ได้ละ ดูดิครับ อื้อหือ ดีแป๊บเดียวเท่านั้น สามคน ตัวโกงทั้งนั้น <laughs> ตอนนี้มันปรับมาใหม่เขาบอกว่ามันโกงมากเลยนะฮะ เออ แล้วพูดพูดเรื่องปรับมาใหม่มันมีแผนที่ใหม่มาด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมใช้แผนที่ใหม่ให้ดูนะครับ หืม คลิป คลิป เก็บคลิปก่อน <laughs> เก็บคลิปเลือดเราก็เด้งแล้วครับ ไม่ต้องกลับบ้าน เดี๋ยวแมปหน้า คลิปหน้าเจอแมปใหม่แน่นอนฮะ โอ้ เดี๋ยวขอเก็บ stack ก่อนครับ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งตีกันนะฮะ ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นครับ แต่ว่าด้านบนก็มีคนมาแอบหลอยป้อมเราว่ะ อื้อหือ ต้องขึ้นไปกันก่อนละ จังหวะนี้ เคเลนฮะ เคเลน <laughs> แล้วหวานว่านคือ ย่องไวมาก มา ยังไง เคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep แล้วตรงกลางนี่เขาไม่เอากันแล้วล่ะ <laughs> อ้าว ป่าเขายังอยู่เลยครับ อื้อหือ เราไม่ได้เช็คพุ่มด้วยเมื่อกี้ ยังไงครับ โอ้โห หืม แล้วดูดิมันเดินช้ามากครับ มัน <laughs> มันไล่ศัตรูช้ามากเลยครับ อันนี้ โอ้โห เฟย่า นี่คือข้อเสียที่มันยังแก้ไม่หายนะ แต่ว่าเรื่อง damage เรื่องความทนทานนี่คือต้องยกให้เขาเลยนะฮะ การ trade การอะไรเนี่ย บอกเลยว่าไม่สู้เฟย่านะ เฟย่านี่ถ้าหนึ่งหนึ่งแทบจะเป็นอมตะเลยบอกเลย ไอตัวที่บอกโกงๆนี่โดนเฟย่าไปนี่คือตบเกียนหมดเลยนะฮะ <laughs> แต่เฟย่ามันจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่มันบางทีมันเข้าแล้วมันปิดศัตรูไม่ได้ครับ ศัตรูมันเดินหนีก่อน มา ไม่แน่นะ ถ้าคนเล่นเก่งๆนี้อาจจะ อาจจะไม่คิดเหมือนผมก็ได้ <laughs> แต่ผมก็เก่งไงประเด็นอะเอาไม่ใช่ เคมเฉย งง เอ้า มีคนจะเข้าครับจังหวะนี้ จิ้มน้ำจุ่มไม่โดนด้วยฮะ แล้วดูเลือดแค่นี้ นี่ไงบอกแล้วว่าเป็นอมตะ <laughs> ถ้ามาตัวเดียวบอกเลยว่าไหวครับ เฟย่าโลเฟย่ารับ damage ไหวอยู่แล้ว แล้วใครปาหอกมาปักหลังเราเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห คือจะปล่อยเราอยู่เฉยๆดีๆไม่ได้เลย ตีเก็บเลือดไปก่อนครับ ด้านบนก็มี creep ให้เรา มี creep ให้เราแบบเคลียร์นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูดเลือด ดูดเลือดว่ะ ดูดเลือดจาก creep มา <laughs> พุ่งมั่วกันไปหมดแล้วครับจังหวะนี้ ตีเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆ เพื่อนเราก็จ่อหน้าป้อมเลยนะฮะ มาป้อมบนดีไหม <laughs> ป้อมบนน่าจะได้อยู่นะฮะ หรือจะเอาป้อมกลาง ป้อมล่าง ป้อมบน ป้อมกลาง ป้อมล่าง ป้อมบน ยังไง บอกมา มา ตีป้อมบนครับ แล้วมีคนเข้าครับจังหวะนี้ ultimate ยัด โอ้ดู carry เอ็ม เอ็ม เขาดิครับ แป๊บเดียว เท่านั้น กระทืบรวบครับ double kill เลือด แทงอยู่ แทงอยู่ <laughs> สละชีพเพื่อชาติครับผม ปล่อยเพื่อนเก็บไป ได้อยู่ครับ ป้อมแตกหมดแล้ว เพื่อนจบได้เลยนะเนี่ย คลิปก็มี อืม อ้าว แล้วเพื่อนไม่จบครับ จังหวะนี้ โอ้โห กดยอมแพ้เลยจังหวะนี้ <laughs> เพื่อนไม่กดอ่ะ คือทำไมไม่ เอ้ย เพื่อนไม่ตีอ่ะ ทำไมเพื่อนไม่ตีป้อมอ่ะ คืองง อืม คนไม่ชอบเลยครับ คนที่แบบ คือมันจะจบเลยแล้ว แต่มันไม่ตีป้อมอะฮะ คือมันเป็นเหมือนการหยามศัตรูด้วยนะ อันเนี้ย คือผมคนไม่ชอบ ไม่ว่าจะโดนเองหรือเป็นคนทำนี่ก็ไม่ชอบนะฮะ เสียเวลาได้ประเด็นอะ คือรีบชนะรีบไปเล่นเกมอื่นดีกว่าครับผม รีบไปเล่นรอบหน้า เสียเวลาแล้วเนี่ย แทนที่จะได้จบแค่สี่นาที เอ้ย สิบสี่นาทีนะฮะ อืม เขาเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น่าจะเห็นครับ เอ้ย อืม ตัวนี้ จิ้มน้ำจุ่ม แล้วเขาก็กลับไปแล้ว ยังไงครับทีนี้ เอ้า แล้วดึงโดนด้วย เรียบร้อย มีคนหลงมาอีกหนึ่งตัว นะ ได้มาอีกสองคน อ้าว แล้ว เอ็ม เอ็ม เราตุยไปแล้วครับ นี่ไง ไม่ ไม่รีบจบเขาไง <laughs> โดนจบชีวิตเลยฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตีป้อมเองก็ได้ครับ ต้องให้ถึงมือ ต้องให้ถึงมือ จิ้ม จิ้ม เอ้า ยังไงครับ ไม่มี ultimate นะเนี่ย ไม่มี ultimate นะ <laughs> ออกก่อน ออกก่อน เดี๋ยวตาย อุ้ย แล้วเลือดป้อมเหลือแค่นั้น เดินเข้าไปเนียนๆครับ แล้วก็ตีแจ๊ะหนึ่งแล้วเดินออกมาอย่างเนียนๆ อ่ะ แล้วมีคนตายตรงนี้ เรียบร้อยครับผม เนี่ย แค่นี้เราก็เข้ามาตีป้อมได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันยากตรงไหนเนี่ย แค่การตีป้อมให้มันแตกแค่นี้ <laughs> คืองงมากอะ คนไม่ชอบเลย อารมณ์เสียเลยฮะ ไม่ค่อยดีใจกับชัยชนะนี้เลย <laughs> อารมณ์เสียไปก่อนแล้วครับผม เอ็ม วี พี โอ้โห เอ็ม วี พี ไป สิบสองจุดสอง นะครับ ตายไปกี่ตัววะเนี่ย ลืม สี่ตัว ฆ่าไป สิบห้าช่วยสิบนะครับ มาถึงเวลาแกแล้ววันว่าน เมียนมาด้วย คนเมียนมานี่เป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย แฟนคลับ แฟนคลับคนพม่านี่ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ ผมไม่ได้จะด่าทุกคนนะ <laughs> บอกเลยว่าเล่นดีไม่มีผลครับ ผม report หมดเลย แบนด้วย <laughs> จะได้ไม่ต้องพบเจออีก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมขอ สิบไลค์เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือว่า Super Thanks มาได้เลยนะครับผม หรือถ้าอยากสนับสนุนช่องทางอื่นก็สามารถกดดูในช่อง description ได้เลยนะครับ โอเค หวังว่าจะสนุกกันนะครับผม บ๊าย บาย
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget.